ที่ไหนจะย่างนั่นย่างอ้อมเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ Nongchan Studio สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากิน
มันรก พอเฟืองมันรกมาก
ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ก็คือ หาจิโปมครับพี่น้องครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ของการหาอยู่หากิน
เอาไม่ใช่รถเกี่ยวนั่นแหละ
ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ หาจิโปม
แม่ก็ดูนะแม่ก็ดูมันขาเฮียนไหม
ใส่ ใส่
ไอ้จิโปม
ขาเหียนไหม
โอ้ได้จิโปมเยอะเลย
แม่หนูจะหารูมันอย่าพึ่ง
น้ำตาลเพิ่นว่า มันเกลือมันมีขี้เข็บมันสิตอดนิ้วปูปุ่มหนู
จิโปมจิโปม
มันไม่ได้ดูมอเตอร์ไซค์ก่อนคนขี่เอามอเตอร์ไซค์ป้าหนีหรือเปล่าป้าไม่ได้เอากุญแจออกนะ
นี่ไง
คันหูไขอย่าไปจกเด้อ
ขี่เก็บงับมือ
ไหน
เก็บใจมันเขาไปกินที่โป
เออนี่ไง
ถอย ถอย
ใส่กับตัวดังๆแขนบักกะโดง
มันทำ
เปิ้ล เปิ้ลโชว์หน่อย ไหน
ได้ได้เจ็ด
อย่าเขย่ามัน
ได้ได้แปดตัว้แล้ว
โอ
ได้สิบตัวไหม
แต่ยักษ์โตแล้วนี่
ได้สิบตัว
ฟังเสียงรถอัดเรื่องเอามันเข่าเนาะ
ไอ้ปนนั่นนี่ นั่น
อย่าจับนะลูก
อุ้ย
นั่น
ได้ด้วย
เดี๋ยวครับนี่เหรอ
ไอ้คนรอ
ใช่
นี่จะหาเหรอ
ทำไมอะดาบมันตรวจหมด
มันแดงมันหลายกัน
หางขาด
นะ จะลอยแล้วคุกกับปูเด้อมันเลย
พ่อขามันที่มันเหมือนหนูเลยที่สองตัวเนี่ย
แอปเปิ้ลมาถือให้แม่
ก่อน
อืม
ขี่รถลงมา
เอาใส่ มาอีกแล้ว
เอานี่
เสียเสียหนาเบิ้งตัวสิ
มีบ่มีบ่
เป็นมันมันโจกเสีย
ไง
อีปอมตัวของ
มาแรงเลยกิน ปนจิโปมแท้
มันคือลือแท้
เอาหมดแดงใส่
เอาอีพอมันคือติดแท้
เอาหมดแดงใส่เปิ้นเอาหมดแดงใส่
กลัวกลัวกลัว
เบิ่งแม่สิเอาหมดที่ขาดใส่
อืม หมดใส่หมดใส่หนึ่งหมด
เทใส่เลย
โอ้อุปกรณ์เพิ่นพร้อมขนาดเลยนั่นคือ
คอยอัดเอาซ้ำเขาว่า
เบิ่งเด้อมันสิออกมาบาดนี้
กินกันผล
เออนั่น
คอยอัดไปที่กายแบบ
หมดที่ออกมาแท้
ร้อยห้าสิบก้อน หัวสองสูตร
หมดที่ออกมา
ใส่ไหมใส่ไหม
เขาก็ไปเอาน้ำข่อยเชยย่างอยู่หัน
อือ อยู่ได้อยู่ไปนั่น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 
มันกินเครื่องดีที่ตายหัวเขาเคยขาดเพื่อ
แนมเด้อเป็นแนมเด้อ น
นั่นนั่นั่นั่น
นนั่นนี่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 ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นนี่
มดกระเด็นใส่
มันดีดใส่หนูอะสิ มันเตะมดใส่หนูอะ
นี่เตะ ลึกๆก่อนเผื่อมีปู
อยู่ทงให้ทงหน้ามี
อีปีอีปีอีปู
อาหารการกิน หลากหลายครับพี่น้อง
ปี ตัวนี้อีปีอีปูอีปี
เออ มีทั้งกระปูมีทั้งจิโปม ทั้งกบ จะน้อยนี่ฤดูการหากบนี่นี่กบบ่อ โอ้ย ตกใจเบิดเลยนึกว่าอีหยัง
เอาวัดอ่ะ
บินมาเอ้ยนี่นี่นี่นั่น อ่าใส่โอ้ได้หลายตัวแล้ว อ่าต่อไปต่อไปเรื่อยๆ เอาหมดหนอดนี่
เอาหญ้ามา
นี่นี่นี่
ใส่ดอกหญ้า
นี่
ฮะ
นั่นเด้อ นี่แหละ มาหรอมาหรอ นั่นดิ ออกมาแล้วนั่นดินั่นน่ะเห็นบ่ โอ้ย มันออกมาแล้ว อันนี้เออ คนไทย นั่นน่ะ
หมดหมด
ขี้มัน
เออสร้างมัน
เอ๊ะ
หากินหมานไว้แอปเปิลนี่แม่ง
ไหนขวยมันมดอ่ะ
ไงลูกหวยมดแดงนี่มดแดงทรายตัวน้อยๆนี่มัน แตกเข้าโคก อืออืออือ อือ
เอาใส่ หมานอีกแล้ว
เอานี่
หาอยู่หากินตามป่า สุขตามประสาบ้านไกล ชอบใช้ชีวิตด้วยความสุขใจ ชอบใช้ชีวิตด้วยความสุขใจ จะมีสไตล์ที่ช่อง Nongchan ช่วยกันติดตาม Nongchan Studio